สวัสดีครับผมวันนี้พามาชมตัวล้อพร้อมยาง สองหกห้าหกสิบ นะครับ อันนี้เป็นล้อ TE สามเจ็ด กว้าง เก้า ออฟ ศูนย์ นะครับ เป็นงาน MK Performance MK Sport นะครับ เป็นล้อเบา Performing นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูล้อก่อนดีกว่า ล้อจะเป็นสีเทากันนะครับ เป็นสีเทากันสีเงานะครับ ไม่ด้านนะครับ สีจริงจะเข้มนะ อันนี้แสงแดดน่าจะ ไม่เป็นไร มันเป็นสีเทากันนะครับ แล้วก็จะมีปั๊มเลเซอร์นะครับ แล้วก็จะมีปั๊มนะตัวหนังสือครบทุกจุดเลยนะครับ ล้อจะเป็นตัวก้านยกนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีปั๊ม ตัวนี้ด้วยนะครับ ตรงขอบล้อเลยนะครับ ก้านตัวนี้ยกมากๆนะ เห็นไหม ตัวยาง Dcenti ตัวนี้นะครับ มันจะไม่มีขอบ มันจะไม่มีขอบตัวเอาไว้หุ้ม เหมือนยางบางตัวนะครับ มันก็เลยทำให้มิติจะอยู่ประมาณทรงประมาณนี้ เห็นไหม เห็นไม่ชัดก็ไม่เป็นไรนะครับ ล้อตัวนี้เป็นก้านยกมากๆนะ สเกลเดียวกับล้อแท้เลยนะครับ ระยะดุมตรงนี้ก็ค่อนข้างลึกอยู่ประมาณสองนิ้วนะครับ แล้วก็ตัวขอบขอบไดตรงเนี้ย เอ้ยขอบตรงเนี้ย อยู่ประมาณนิ้วครึ่งนะครับ ประมาณนิ้วครึ่ง ตัวนี้รัดด้วยยางสองหกห้าหกสิบนะครับ สิบแปด เป็นยางไทย Dcenti นะครับ ลายก็จะเป็นลาย sport racing นะครับ ล้อเป็นยางเป็นยางไทยนะครับผม สวยมากๆเลยนะ อันนี้ใส่กับรถตัวสูงนะครับ ทุกรุ่นเลยนะ ใส่ได้หมดเลยนะครับ ยกเว้นนิสสันนาวาร่า ตัวนี้ใส่กับพวก D-Max Revo อะไรพวกนี้ Fortuner นะครับ รถที่เป็นหกรูยกเว้นนาวาร่าใส่ได้หมดนะครับ โอเค เป็นล้อที่ผมแนะนำเลยงานตัวนี้เป็นล้องานเบานะครับ แล้วก็รัดด้วยยาง Dcenti ชุดนี้อยู่ประมาณ สามหมื่น นะครับ ล้อพร้อมยางชุดนี้อยู่ที่ สามหมื่น บาทนะครับ มีแถมพวกน็อตฝาครอบเบรกปลอกกันสั่นอะไรพวกนี้นะครับ สามารถจัดส่งได้มีค่าจัดส่งอยู่ที่ประมาณ หกร้อย บาท แต่โปรโมชั่นครั้งนี้ สามหมื่น บาทส่งฟรีนะครับ โอเค เอาไว้เป็นหนึ่งทางเลือกนะครับ สนใจสอบถามได้ที่นครทรัพย์ยางยนต์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 สวัสดีครับ อย่าลืมมาชมรูปท้ายคลิปด้วยนะครับ
Perfect.